โรคไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมคะ
ไข้หวัดใหญ่ครับอือฮึ
นี่เพิ่งเป็นหายมา
<laughs> ซึ่งตอนบ่ายสามคุณจิ๊บยังไม่รู้สึกอะไรไม่เป็นอะไรเลย
วันนั้นคือปกติร่างกายยังปกติเฮ้ยติดหวัดน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติ อือฮึ ถี่ไหมครับอัน
เอ่อมามาแบบไอซึ่งเป็นการไอที่ดูไม่ปกติมาเสร็จปุ๊บประมาณหนึ่งทุ่ม จากห้าโมงเย็นนะคะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ
หมายถึงว่าไอหนักขึ้น
ใช่ค่ะตอนหนึ่งทุ่มตัดสินใจไปซื้อยาแก้ไอด้วยสัญชาตญาณเม็ดรอง
อืม ครับ อืม
เม็ดฟู่ละลายเสมหะที่ที่ไปช่วยทำให้เสมหะไม่คั่งค้างที่ในปอดเราเยอะ
ฟูอืม ครับ อือฮึ
สองก็คือตัวยาแก้ไอยาลดเสมหะ
อือฮึอืม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจฟ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สุขเกษียณ
สุขเกษียณนะคะ อยากเกษียณอยากมีความสุขก็ต้องดูรายการ
สุขเกษียณครับ วันนี้ขออนุญาตพูดคุยถึงเรื่องโรคประจำถิ่นใช้คำนี้ได้ไหมโรคที่มา
ประจำฤด
ประจำฤดูอ่าพอมาถึงฤดูเนี้ยจะมีหนึ่งโรคที่
ู ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษนั่นก็คือโรค
ไข้หวัดใหญ่ค่ะก็จะมาตอนช่วงนี้แหละอากาศเย็นๆชื้นๆฝนตกบ้างจะร้อนบ้าง
ครับ ครับ
ทุกอย่างมันดูปนเป
เหมือนแบบเปลี่ยนฤดูทีเป็นโรคทีอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาเรียกบอกว่าเป็นช่วงช่วงที่อากาศร้อนชื้น
ความชื้น
เนี่ยมันจะมีโรคบางโรคที่เกิดขึ้นแล้วก็แพร่กระจายเร็วมาก
อาการของโรคนี้สังเกตยังไงครับสังเกตตัวเองยังไงว่าถ้าฉันมีอาการแบบนี้แน่นอนมีโอกาสเป็นโรคที่สูงละ
โรคไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมคะ
ไข้หวัดใหญ่ครับอือฮึ
นี่เพิ่งเป็นหายมา <laughs> เพิ่งหายจากโรคไข้หวัดใหญ่มาแต่ของจิ๊บเนี่ยอันนี้เล่าอาการก่อน
ครับ
ก็คือว่าเจอคนที่มีเหมือนเป็นไข้หวัดเนี่ย
อือฮึ
ช่วงบ่ายสามโมง
บ่ายสามนะครับคุณผู้ชมอืม
บ่ายสามโมง แล้วก็
ซึ่งตอนบ่ายสามคุณจิ๊บยังไม่รู้สึกอะไรไม่เป็นอะไรเลย
วันนั้นคือปกติร่างกายยังปกติแข็งแรงดีบ่ายสามโมงประมาณสักสี่โมงกว่าๆห้าโมงคือน้องเขากลับไปละ
ปกติ อือฮึ อือฮึ
เริ่มไอ
อ่า
แล้วก็ยังมีการแซวว่าเฮ้ยติดหวัดน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถี่ไหมครับอัน
เอ่อมามาแบบไอซึ่งเป็นการไอที่ดูไม่ปกติ
อ่ะโอเค
จู่ๆเราก็ไอขึ้นมาแห้งๆขึ้นมาเสร็จปุ๊บประมาณหนึ่งทุ่ม
แห้งๆไอแห้งๆอืม
จากห้าโมงเย็นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายสามคือสิบห้านาฬิกาหนึ่งทุ่มคือสิบเก้านาฬิกา
จากบ่ายสามมาห้าโมงเย็นสองชั่วโมงใช่ไหมคะ
อ่าสองชั่วโมงแรกเริ่มไออีกสองชั่วโมง
อีกสองชั่วโมง เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ
หมายถึงว่าไอหนักขึ้น
ใช่ค่ะตอนหนึ่งทุ่มตัดสินใจไปซื้อยาแก้ไอแต่ตอนนั้นเนี่ยน้ำมูกยังไม่มาไม่มีไข้อะไรเลยทั้งสิ้น
อืม ครับ อื ม
และจากหนึ่งทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนไอหนักขึ้นเรื่อย
อือสิบเก้าถึงยี่สิบสี่ก็ประมาณห้าชั่วโมง
ๆค่ะ
นี่แสดงว่าเราใช้เวลาประมาณไม่ถึงสิบชั่วโมงเนี่ย
ไม่ถึง
จากคนที่รู้สึกว่าอาการปกติกลายเป็นแบบเป็นเหมือนคนเป็นหวัดเลย
ค่ะก็ไอหนักขึ้นแล้วก็เลยต้องทานยาเป็นกลุ่มที่ลดไข้ฆ่าเชื้อนิดนึงเป็นหนึ่งเม็ดแล้วก็หลับไป
อ่า ครับ
ตื่นขึ้นมา
เดี๋ยวก่อนย้อนกลับมาซึ่งถ้ามันเป็นไข้หวัดธรรมดาอาจจะเริ่มจากเจ็บคอ
ใช่
มีน้ำมูก
ฟุตฟิตฟุตฟิตจาม
ไอซึ่งซึ่งอาการพวกเนี้ยมันจะเกิดขึ้นประมาณแบบสามวันสี่วันเลย
ใช่ค่ะมันฟักตัว
ค่อยๆเป็นไปเป็นลูปของมัน
มันฟักตัว
แต่ไข้หวัดใหญ่นี่คือแบบมาปรืดเดียวเนี่ยที่เรานับเมื่อกี้ประมาณสิบชั่วโมง
ค่ะ
รู้เรื่องเลย
รู้เรื่อง
อ่า
อย่างเรายังว่าแข็งแรงเนาะรู้เรื่องเลยแล้วก็พอตื่นเช้ามาก็เริ่มปวดตา
ครับ
แล้วก็หนักหัว
อือฮึ ไม่ได้อิจฉาใครตาลอยไม่ไม่มีนะ
อืมพี่ว่าน
<laughs> เอาต่อต่อต่อเริ่มปวดตาเริ่มปวดตา
แล้วก็ทีนี้ ตอนนี้เริ่มตาร้อนแล้วเริ่มโดนแซวแล้วก็ตอบโต้ไม่ได้นะคะก็คือเริ่มปวดตาแล้วก็ไอหนักขึ้นเสมหะเริ่มมา
อ่า ครับ อือฮึตัวหนักตัวเริ่มหนักละ
ตอน อ่าเริ่มเริ่มหนักก็ไปซื้ออะไรบ้างหนึ่งด้วยสัญชาตญาณเม็ดรอง
อืม ครับ อืม
เม็ดฟู่ละลายเสมหะที่ที่ไปช่วยทำให้เสมหะไม่คั่งค้างที่ในปอดเราเยอะ
ฟูอืม ครับ อือฮึ
สองก็คือตัวยาแก้ไอยาลดเสมหะแล้วก็ในเรื่องของมียาแก้ไอสองตัวเพิ่มขึ้น
อือฮึอือฮึ เอ้พี่ว่าถามเลยอย่างนี้มันดีหรือเปล่าคุณผู้ชมแบบรู้สึกว่าเป็นอาการอะไรก็ไปซื้อกินเองหรือจริงๆควรไปพบแพทย์
เราไม่ได้ซื้อกินเองเราไปซื้อกับเภสัชก
อ๋อ
ร
โอเค
เภสัชกรเขาก็จะซักตามอาการอย่างวันแรกที่จิ๊บเป็นอ่ะเขาก็ซักเราเป็นอะไรบ้างเขาก็จ่ายแค่นี้เห็นไหมคะเพราะว่าก็มีไปร้านขายยาที่มีเภสัชกร
อ่า คุณคุณผู้ชมครับเภสัชเขาน่ารักด้วยนะครับเราไม่เราไม่ขึ้นรูปให้ดูไม่ขึ้นรูปให้ดู
อืม อ่า แล้วก็พอวันที่สองเราเป็นหนักขึ้นเขาก็จ่ายยาเพิ่ม
อือฮึ
เพิ่มตามอาการ
ครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยไม่ใช่ละเพราะว่าพอวันที่สองเนี่ยเรี่ยวแรงหายไปหมดเลย
อือฮึ
ตื่นมาไอกินเม็ดฟู่หลับ
ซึ่งปกติเนี่ยมันควรจะหายละมันควรจะดีขึ้นมากๆละ
มันควรจะดีขึ้น
แต่พอมันยังไม่ดีพอแน่ใจว่าเป็นเลยแล้วยังไงต่อครับ
พอแน่ใจว่าเป็นเลยก็แต่วันนั้นเนี่ยซมเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ความแบบบาปบุญของเราเนาะ ไปนอนพักที่ปางไฮ
อ่าฮะ
ก็กะว่าจะไปรีแลกซ์ได้รีแลกซ์สมใจอยากก็คือตื่นมากินยานอนตื่นมากินยานอน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
คือด้วยช่วงนั้นอากาศมันเย็นเนาะแล้วก็พอไปนอนตากแดดแล้วก็ด้วยความที่เราน่าจะไม่สบายการนอนตากแดดมันดีจังเลยอ่ะ
ครับ อืม นี่ถ้าเกิดคุณจิ๊บบอกว่าด้วยความที่เราก็อายุเยอะแล้วเนี่ยจะแห่มากเลยนะ
อ่าไม่ใช่แต่ว่าพอวันนั้นอีกวันหนึ่งมาก็กลับจากที่พักมาน้องเภสัชกรคนสวยคนเดิม
ครับ
เอายาฆ่าเชื้อมาให้ค่ะก็คือทานยาฆ่าเชื้อในวันที่สามแล้วก็ทานต่อเนื่องซึ่งสัปดาห์นั้นอ่ะก็เฟลอยู่พอสมควรแต่ก็
อือฮึ อืมก็ทรงๆนะยังไม่ได้ดีขึ้น
พอทรงๆก็คือพยายาม stable แล้วก็มันค่อยๆดีขึ้น
ครับ
ใช้ระยะเวลากว่าจะดีขึ้นเกือบสองสัปดาห์
อ่ะเราเห็นภาพเราเห็นอาการของคุณจิ๊บแล้วว่าตั้งแต่สิบชั่วโมงแรกไปจนถึงสองสัปดาห์ไปดีขึ้น
ด้วยอายุแค่นี้
ประเด็น ด้วยอายุแค่นี้ประเด็นก็คือถ้าเราเป็นคนที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
เจอสัญญาณแบบนี้สมมติเจอสัญญาณอันแรกเลยที่เป็นเป็นเริ่มไอแล้วสิบชั่วโมงแล้วเริ่มไม่ดีขึ้นเนี่ยคำแนะนำในการดูแลตัวเองคือ
ค่ะ อ่ะแบบนี้เลยนะคะเมื่อเรารู้ว่าเรามีเหตุหรือว่ามีอาการที่ไม่สบาย
ครับ
นะคะเลี่ยงหรือว่าไม่เลยกับการที่จะไปทัชหรือว่าสัมผัสหรือว่าเข้าไปอยู่บริเวณพื้นที่นั้น
ซึ่งแสดงว่าเราอาจจะติดจากตรงนั้นมาก็ต้องให้ระวังเลย
ใช่ค่ะ ยกเคสตัวอย่างง่ายๆด้วยธุรกิจของจิ๊บอะจัดส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน
ครับ อือฮึ ครับ
นะคะล่าสุดเนี่ยคุณยายแอดมิทที่โรงพยาบาล
ครับ
ไอ ซี ยูเนื่องจากหนึ่งก็คือว่า
อือฮึ
สมาชิกในบ้านที่เป็นลูกหลาน
ครับ
ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นี่แหละ
หมายถึงว่าลูกหลานก็อาจจะไปติดจากโรงเรียนจากที่ไหนมาก็สุดแล้วแต่
นะคะ เป็น เป็นพาหะมาแล้วก็มาติดคือคือคนนั้นอะยังแสดงอาการแค่นิดเดียวแต่อีกวันนึงอะต้องแอดมิดอาม่าเข้าไปที่โรงพยาบาลร่างกายไม่แข็งแรงอยู่เดิมอยู่แล้วเนาะแล้วก็ผู้สูงอายุให้พึงระวังไว้เลยนะคะปอดทุกคนใช้งานมา
ครับ อ่าฮะ อ่า
ยาวนาน แล้วก็การที่จะมีความแข็งแรงที่จะไปต้านทานกับโรคที่เข้าไปเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆดังนั้นต้องต้องระวังเรื่องปอดของตัวเองมากๆ
ครับ
อีกวันนึงมาเข้า ไอ ซี ยู เลยค่ะพี่ว่าน
คุณจิ๊บกำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าผู้ใหญ่ของเรา
มันยี่สิบสี่ชั่วโมงอืม
มีอาการเนี่ย แล้วรู้ว่าในบ้านเรามีคนหนึ่งที่เป็นเชื้อให้หลีกเลี่ยงก่อน
หลีกเลี่ยงเลยค่ะไม่เข้าไปในพื้นที่ที่เพราะว่าพวกไข้หวัดทางอากาศพอๆกับเวลาเราสัมผัสสารคัดหลั่งเช่น
โอเค อือฮึ
พี่ว่านจามพี่ว่านเอามือปิดจมูก
ฮัชิว
อะชิวอ่ะเราเอามือปิดมือเรา
ชิว
เด้อค่ะ
อ่า
ชิวเสร็จไปจับแก้วน้ำดื่มอ่ามีคนไปสัมผัส
จิ้วเสร็จสบายดีไหมคุณจิ๊บเรียบร้อย
ถูกต้องก็ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันแต่ทีนี้
อื ม
บางทีมันไม่ติดกันเนื่องจากพี่ว่านอาจจะภูมิแข็งแรง
อือฮึ อืม
น้องๆอาจจะภูมิแข็งแรงแต่ว่าผู้สูงอายุอ่ะ
อืม ครับ
ภูมิต้านทานค่ะเริ่มลดน้อยลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะก็ต้องเลี่ยงไม่ไปใช้พื้นที่เดียวกันหรือถ้าสมมติว่าอยู่คนละบ้านก็จากที่สัญญากันไว้ว่าเอ้ยวันนี้จะไปทานข้าวด้วยต้องต้องใจแข็ง
อือฮึ อืม อืม ต้องไม่ไป
จะไม่อารุ่มอร่วยให้กับเรื่องพวกนี้เด็ดขาดเพราะจากจีบะสิบชั่วโมงอาการแสดงเห็นชัดผู้สูงอายุจะเร็วมากกว่านั้น
อ่า ครับ ครับ ก็ใกล้แล้วล่ะครับ
อืม
สิบชั่วโมงเป็นขนาดนี้
อีกครั้งต่อไป
เอ้าเดี๋ยวก่อน พอแยกเสร็จปุ๊บ ถ้าพอรู้ว่าเป็นปุ๊บ
ค่ะ
ก็ไปหาคุณหมอ
ค่ะ
อือฮึ
ไปอันนี้ก็ถ้าเป็นวัยที่ยังซื้อยาได้ก็อาจจะดูอาการเพราะว่าเราอันนี้ก็
ก็อาไปเภสัช คนสวย อ่าไป
ไปเภสัชกรไปปรึกษาหรือว่าจะไปโรงพยาบาลก็ได้
ครับ ครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงเวลาที่อ่ะอาจจะไม่สะดวกโรงพยาบาลคลินิกใกล้บ้านก็คลินิกใกล้บ้านได้
ใช่ค่ะสองก็คือว่าถ้าเป็นสว retirement ไปแล้วหกสิบกว่าไปแล้วหรือบางทีบางคนรู้ตัวว่าเรามีโรคประจำตัวที่เป็นกลุ่มเปราะบาง
อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ
เช่นมีโรคเบาหวานมีโรคไขมันสูงหรือว่ามีภาวะการเต้นของหัวใจที่มันผิดจังหวะ
อือฮึ ครับ
แนะนำไปโรงพยาบาล
ครับ
ไปรับยาไปมีประวัติอยู่ตรงนั้นแล้วก็
ครับ
aware ก็คือเฝ้าระวังสังเกตอาการอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
นะคะ
จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีหลายบ้านที่สามารถจะหลีกเลี่ยงกันได้ ถ้าสมมติว่าสมาชิกในบ้านคนหนึ่งเป็นเนี่ย แล้วยังต้องอยู่บ้านเดียวกันมีคำแนะนำไหมครับ เช่นใส่แมสมันเอาอยู่ไหม
ใส่แมสก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าแยกเลยนะคะโต๊ะกินข้าว
อือฮึ ห่างห่างกัน
แยกสเปซอารมณ์เหมือนประมาณเรากักตัวโควิดอะค่ะพี่ว่าน
อืม
อ่า เช่นถ้าพี่ว่านไม่สบายแล้วก็มีคุณแม่อยู่ที่บ้าน
ก็ไม่ต้องมากินข้าวร่วมกันพี่ว่านก็หลบไป
พี่ว่านก็ พี่ว่านไปกินข้าวนอกบ้านโอ้
นี่นี่ที่ถ้าบอกว่าไปเพื่อนไปกินข้าวอีกบ้านนี่ฮะนะทุกคน
<laughs> ไม่ใช่ไปกินข้าวอยู่ที่หน้าบ้าน
อ่าโอเคโอเค
หรือว่า แยกสเปซออกไปแล้วก็พี่ว่านต้องกักพื้นที่ตัวเองค่ะ
ครับเราอะต้องดูตัวเองก่อนอืม
เพราะว่า ถูกต้องแล้วก็พี่ว่านมีทั้งภรรยาใช่ไหมคะถ้าภรรยาป่วยไปอีกคนใครจะดูน้องๆ
อือฮึ ใช่ครับ
เด็กๆก็โห
นี่ถ้าบอกว่าภรรยาป่วยแล้วให้ตามอีกคนมาดูแลนี่ก็แฮนะครับไม่ได้ไม่ได้
วุ่น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดังนั้นอ่ะพี่ว่านก็อาจจะต้องกักบริเวณ
ครับ
ใช้วิธีการกักตัวเองเหมือนตอนเป็นโควิด
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าโอเคเราปลอดภัยละกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
เดี๋ยวนี้นะคะพี่ว่ามันก็จะมีชุดตรวจว่าเราเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่านะคะก็ตามร้านขายยามีนะคะสามารถที่จะไปซื้อชุดตรวจมาได้
อ่า อ่า ครับ อือฮึ
ทีนี้เนี่ยพอมันขึ้นกี่ขีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราอะจัดการตัวเองได้อย่างทันท่วงทีอย่างบางทีบางคนจิมเห็นว่าออกไปทำงานนอกบ้านแล้วรู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วบางคนเนี่ยเขาสตริกมากเพราะว่าที่บ้านมีทั้งเด็กเล็กมีทั้งผู้สูงวัยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแวะซื้อเลยตามร้านขายยา
อืม อือฮึ ครับ อ่าซื้อให้ดีนะครับไม่ใช่ชุดตรวจครรภ์นะครับขีดสองขีดนี่ต้องชุดตรวจหวัดใหญ่นะครับ
สามขีดสามขีดดีไข้หวัดไอ้หนึ่งขีดตรงนั้นน่ะก็คือจะไป
อ่าสามขีด อ่า สามขีดไม่ใช่ลูกแฝดนะอันนี้ไข้หวัดใหญ่
ใช่แล้วก็มันก็จะไปบอกว่ามีชุดตรวจแต่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะหาซื้อยากพอสมควร
อ่า ครับ
บางคนซื้อแล้วติดกระเป๋าไว้เลยติดรถเอาไว้เลยก็มีอันนี้ก็ดีมากๆเพราะว่าพลาดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเจ็บป่วยแต่มันมีภาระค่าใช้จ่ายตามมา
อือฮึ อือฮึอือฮึ อ่ะครบทุกมิติหรือยังสำหรับไข้หวัดใหญ่ของเราที่เราแชร์วันนี้
อ่า ที่จะต้องฝากนะคะก็คือว่าในมุมของลูกหลานเนี่ยระวังไปแล้วจริงๆแล้วในมุมของผู้ใหญ่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะปัจจุบันนี้นะคะการพกแอลกอฮอล์ก็ยังจำเป็นไม่ใช่แค่เรื่องของโควิด
อ่ะ ครับ อือฮึ ผู้ใหญ่อ่า นี่นี่ถ้าบอกไม่ใช่แค่เรื่องเหล้านี่ฮาเลยนะ
อ่าการพก
แอลกอฮอล์ในการล้างมือ
แล้วใช่ก็คือสครับมือบ่อยๆนะคะสองก็คือว่าถ้าช่วงนี้หรือว่าเรามีนัด
ทำความสะอาด ครับ
enjoy meeting กับเพื่อนๆวัยเดียวกันต้องออกไปตามคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะการใส่หน้ากากอนามัยก็สำคัญเช่นเดียวกัน
อือฮึ อ่าเพราะเราไม่รู้ไงเพื่อนเราเป็นหรือเปล่าอ่า
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งเลย
อีกอย่างหนึ่ง
ต้องไม่เสียดายหน้ากากอนามัยใส่ซ้ำแล้วซ้ำอีก
ทิ้งใช้เสร็จทิ้ง
ใช้เสร็จทิ้งไม่เอาเข้าบ้านหรือเวลาใช้เสร็จแล้วเราจะพับแล้วก็บางคนก็อาจจะต้องตัดเนื่องจากที่จะไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อม
อืม อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ
แล้วก็ม้วนพับแล้วก็ทำให้เป็นก้อนชิ้นเล็กแล้วถึงจะทิ้ง
ที่ออฟฟิศ ออฟฟิศพี่ว่านมีน้องคนหนึ่งมันชอบจามแล้วเอาทิชชู่นี้ไปซุกไว้ตามโต๊ะตามรถเต็มไปหมดเลย
อืม ตีมือไม่ได้นะคะ
ตีมือหมดเลยนะ ตีมือหมดเลยนะทุกคนดูนะ
<laughs> ตีมือเพราะว่าบางทีมันก็เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคหรือว่าแหล่งแพร่เชื้อโรคเดี๋ยวเพื่อนไปจับเก้าอี้เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเช่นเดียวกันแต่ว่า
อ่า อ่า
คุณตาคุณยายจะเห็นว่าแมสหนึ่งอันใช้สิบห้าวัน
ไม่ได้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 
อ่าอันนี้ก็
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับคุณตาคุณยาย
ก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าหนึ่งบาทเองนะคะ
อือฮึ
จะบอกว่าแบบอุ๊ยมันเปลืองไม่ไม่อะไรไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมันจำเป็นในการป้องกัน
ครับ โอเคอ่ะวันนี้เรื่องไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เนี่ยประมาณนี้ก่อนจริงๆยังอยากชวนคุยเรื่องสุขภาพต่อคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ว่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ